สวัสดีค่ะ มาตำส้มเสร็จแล้วจ้า เมื่อกี้ที่ตำถั่วให้ดู มีไก่ย่างด้วยนะ อันนี้ผักค่ะ ไปเก็บกระถินมานะคะ แล้วตอนที่ไม่ได้โรย อันนี้โรย โรยเม็ดกระถินไปเก็บมาหน่อยนึง เก็บทั้งนั้นเลยนะคะ นะ ชอบเก็บ แล้วก็ต้มขนมจีน ขนมจีนแห้งนะคะ เอามาต้ม อื้อหือ แต่ก่อนกินนะคะ ต้องกินธัญพืชก่อน ธัญพืช อืม รสชาติเป็นยังไง จืดๆนะ ไม่มีรสชาติจะออกมันๆ มีข้าวเหนียวนิดนึง วันนี้จะกินข้าวเหนียวเนาะ ก็ต้องกินธัญพืชเข้าไปก่อน <laughs> เป็นคนอ้วนกินเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องป้องกันน้ำตาลในเลือด ไม่ได้ซื้อนะคะ ทำเอง ปกติจะไม่ได้กินให้ดู ลูกสาวทำเองค่ะ ลูกสาวทำไว้ให้ เขา เขาก็กินด้วย หืม อร่อยนะ กินกินไปอร่อยเหมือนกันนะคะ ธัญพืชมีอะไรที่ลูกสาวทำมีถั่ว ถั่วสองถั่วนะคะ แล้วก็มีงา อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตวงยังไงหรือเขาใส่ยังไงนะคะ แต่เขาทำให้กิน โอ้ ลูกร่วง เขาทำให้กินอยู่ค่ะ เนาะ แล้วเขาก็กินเองด้วย มาค่ะ ทุกคน อันเนี้ยเรื่องของเราแล้ว ไม่ใช่เรื่องของสุขภาพแล้ว <laughs> มา อืม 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 ใครหิวมั่งคะ อืม ทุกอย่างกินเป็นตัวอย่างได้นะคะ แต่อันเนี้ยอย่า อย่าทำตามนะ คนที่เป็นโรคอยู่เนี่ย <laughs> อย่าทำตามแม่แดงเด้อ หนังไก่เนี่ยอันตราย แต่นานๆกินทีเนาะ อืม ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ชอบกินแต่ก็ต้องหาอะไรตัดเรื่องน้ำตาลเนาะ อันนี้เนื้อ อืม อืม ตำแบบบ้านๆ อร่อยใครอร่อยมันเนาะ อืม หนุ่มๆรูปหล่อเขาขาย อืม รูปหล่อเขาขายไปช่วยรูปหล่อเขาซื้อ ยังเด็กอยู่แล้วยังอายุยังน้อยอยู่เลย รู้จักทำมาหากินแล้ว ยุง ยุง อืม อืม กฐินหน้านี้ไม่มียอด ดูยอดเขา เขามีฝักอ่อน มีฝักอ่อนแล้วก็ฝักแก่ อือหือ ลืมตัว นึกว่ามีฟันซะอีก <laughs> อืม วอแว วอแวจะมากินเหมือนของคนบ่อยๆไม่ได้นะลูก เดี๋ยวหนูป่วย ยายไม่หวงหรอก แต่หนูจะป่วยไง อืม อร่อยค่ะ ถามว่ากินหมดไหมหมดนะคะ ใครอยากดูดวงทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ มีค่าครูนะ เวลาเวลาแม่แดงไปไลฟ์สดให้อ่ะดูได้นะคะ ทักทายได้เลย ไม่ดูดวงก็คุยกันนะคะ อืม แต่ขอให้คุยแบบมีมารยาทแค่นั้นเอง อย่าทักมาเรื่องชู้สาวแก่แล้วค่ะ นะ หมดแรงแล้วไม่มีรุ่งยุ่งเรื่องนี้แล้วนะ